ช่วงแกว่งขึ้นแกว่งลงประมาณ 20-30% แรกเนี่ยคุณก็เก็บกำไรเป็น cash flow ไป หลุดดอยได้นะ แล้วก็มีกำไรได้แม้ราคาที่เราเข้าเนี่ยจะสูงกว่าราคาปัจจุบัน ใครฟังมาถึงตรงนี้จะได้โค้ดส่วนลดด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพูดกันถึงเรื่องการทำกำไรในตลาดหุ้นไทยในช่วง sideway นะฮะด้วยแอปพลิเคชัน CapGainer Robot Trade หุ้นไทยสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะเซ็ตในตอนนี้นะครับนะตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันทรงๆนะ sideway อยู่นะครับ แล้วก็ค่อนข้าง เรียกได้ว่าเตี้ยมากนะฮะตอนนี้อยู่ที่ 1,300 นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะหลุดไปบ้างนะเป็นบางครั้งนะ แต่ก็ยังไงแล้วเนี่ยคนที่ถือหุ้นแบบ ซื้อหุ้น spot นะครับก็คือการถือหุ้นเทรดหุ้นทั่วๆไปเนี่ยนะฮะก็ติดดอยกันเป็นแถวนะฮะหรือว่าอาจจะใช้คำว่าเป็นช่วงที่เราเนี่ย โอกาสที่จะเข้าสู่ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากนะฮะเพราะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยครับลงมาค่อนข้างเยอะแล้วอันนี้ทุกคนรู้แล้วนะครับฉะนั้นผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของภาพใหญ่ของตลาดแล้วก็มันจะเป็นยังไงต่อไปมันจะลงกว่านี้ไหมมันจะขึ้นไหมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงการทำกำไรในช่วง sideway หรือ sideway up sideway down ก็แล้วแต่นะครับตัว CapGainer เนี่ยก็จะทำกำไรให้ท่านได้นะครับเนื่องจากเป็นแอปพลิเคชัน robot เนาะทีนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับว่าเอ๊ะมันทำยังไงนะฮะอันนี้เรามาดูกันก่อนว่าเอ๊ะในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมีนักลงทุนก็จะมีแบ่งย่อยๆเป็นประมาณไหนบ้างนะครับอันดับแรกนะก็จะเป็น value investor นะ investor ที่เรียกได้ว่าเขาจะใช้เรื่องของการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับนะแล้วก็เน้นผลตอบแทนระยะยาวรักษามูลค่าทรัพย์สินชนะเงินเฟ้ออะไรอย่างนี้นะพูดง่ายๆคือเหมือนกับแบบคนรวยเนี่ย หรือคนอยากจะเก็บเงินแล้วก็เล่นหุ้นปันผลกินกำไรระยะยาวนะครับ คนกลุ่มนี้ก็จะไม่ค่อยนิยมเก็งกำไรระยะสั้นแล้วก็ไม่นิยมความเสี่ยงนะครับได้ประมาณสัก 10% ต่อปีนี่ก็ถือว่าโอ้โห โอเคละโอเคอะ very good <laughs> very good เลยนะครับแต่ว่าการที่เราจะลงทุนแบบนี้ได้นึกภาพนะฮะมันก็ต้องมีเงินหลักเรียกได้ว่าเกินล้านนะครับเกินล้านผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าการลงทุนระดับนี้นะครับเราต้องมีประมาณสัก20 ล้านนะครับนะเย็นๆนะเย็นๆนะครับแล้วก็ไปเลือกหุ้นดีๆหุ้น blue chip ต่างๆเนี่ยนะแล้วก็ซื้อเก็บไว้ถัวเฉลี่ย DCA อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็กินปันผลระยะยาวนะครับจะขึ้นจะลงก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับพวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็ได้กำไรจากการปันผลอยู่แล้วลองนึกภาพนะครับถ้าเกิดว่าเขาปันผลรวมๆกันสัก 10% ต่อปีนะ 10% ต่อปีเนี่ยคุณต้องมีเงินสักสมมติคุณมี 1 ล้านบาท 10% ต่อปีมันก็จะ 100,000 บาทหาร 12 มันก็ตกเดือนละเท่าไหร่ครับตกเดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับนะก็เนี่ย1ล้านบาทนะก็ยังไม่ค่อยพอกินนะครับจะ passive income มันก็คงยากนะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะมีสักประมาณสมมติ10 ล้าน 10 ล้านก็จะสเกลเพิ่มไป10 เท่านะครับก็จะเป็นเดือนละแสนอ๋อโอเคอยู่ดีแล้วนะครับแต่ครับเงิน10 ล้านเนี่ยเราจะมีเย็นๆนะครับมันคงมีคนทำแบบนั้นได้น้อยนะฮะอาจจะมีนะสัก 1% อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ในเรื่องความเป็นจริงนะครับมันเป็นแบบนี้ฉะนั้นการลงทุนแบบ value investor นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเยอะก็ไม่มีปัญหาครับเรื่องนี้ คุณสามารถที่จะเป็นนักลงทุนประเภทนี้ได้นะครับส่วนนักลงทุนอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเรียกว่าเทรดเดอร์จริงๆเทรดเดอร์จะเรียกนักลงทุนก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าเทรดเดอร์คือนักเก็งกำไรนะเก็งกำไรแต่เป็นผู้เล่นในตลาดหุ้นแล้วกัน คนกลุ่มนี้ก็จะวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะครับนี่เห็นไหมฮะกราฟเต็มไปหมดเลยนะโอ้โหเนี่ยเฝ้ากราฟทั้งวันนะฮะโอ้โหเก็งจิกเลยนะเพราะว่าเช้าเข้าเย็นออกอะไรเงี้ยอาจจะไปเก็งกำไรในหุ้นทรัพย์สินอื่นๆก็ได้ครับอย่าง forex crypto อะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเก็งกำไรระยะสั้นครับอาจจะใช้ทุนน้อยผลกำไรสูงแล้วก็ความเสี่ยงสูงด้วยเนื่องจากว่าการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเราใช้เงินจำนวนน้อยเช่นมีอยู่ 1,000 บาทแล้วเราจะทำให้มันกลายเป็น 2,000 บาท 3,000 บาท 4,000 บาท 5,000 บาทไปเรื่อยๆนะเปรียบเสมือนกับการที่เราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการนะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาเนี่ยนะครับเอาเรามีเงินทุนอยู่สัก10,000 บาทนะครับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวซื้อเครื่องปรุงอะไรมาเรียบร้อยเนี่ยแล้วเราก็ทำกำไรวันละ 1,000 บาทให้กับเรา กำไรนะ 1,000 บาทนะเดือนก็ 30,000 ถูกไหม แต่ทุนเราเท่าไหร่ครับทุนเรานิดเดียวเองก็คือทุนเราแค่ประมาณสัก10,000อะไรเนี่ยฮะแต่เราทำกำไรตั้งวันละ 1,000 ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าสูงมากใช่ไหม เป็นแบบเดียวกันครับก็คือการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยลักษณะคือมันเหมือนกับการที่เราแบบทำธุรกิจสักตัวหนึ่งเลยนั่นหมายความว่าการทำธุรกิจก็คือจะต้อง ใช้เวลาใช้ความรู้ แล้วก็ประสบการณ์นะฮะคือช่วงแรกๆทำก๋วยเตี๋ยวอาจจะไม่อร่อยว่าเลือกทำเลไม่ดีก็อาจจะเจ๊งบ้างอะไรบ้างเทรดเดอร์ก็เช่นเดียวกันครับคุณเข้ามาในตลาดใหม่ๆปุ๊บก็โอ้โหโดนกินเล่นหุ้นพังเจ๊งกันยับไปเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าต้องใช้ความรู้และประสบการณ์ในการเทรดแต่ผลกำไรมันสูงจริงครับสำหรับคนที่เขาแบบเทรดเก่งนะเป็นเทรดเดอร์มือแบบฉมังแบบโอ้โหแม่นมากเลยเข้าตรงนี้ออกตรงนี้นะวิเคราะห์กราฟโอ้โห RSI MACD แนวรับแนวต้านใช่ไหมโอ้ price action อะไรต่างๆพวกนี้ Indicator Oscillator ต้องรู้หมดนะครับข่าวเคอต้องตามนะทุกวันแล้วนั่งเฝ้าหน้าจอด้วยเพราะเราจะ scalping หรือเราจะแบบเข้าออกถูกไหมเราก็ต้องแบบนั่งเฝ้าไม่ต่างจากการที่เราแบบทำธุรกิจเลยเราเปิดร้านกาแฟ เราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือว่าเราขายของออนไลน์คือก็เหนื่อยพอๆกันแต่ว่าถ้ามีความรู้มากนะครับก็สามารถทำเงินทำทองได้สูงเช่นเดียวกันนั่นก็คือเทรดเดอร์นะครับวิธีเป็นแบบนี้ทีนี้ไอ้ฝั่งของเราเนี่ยนะฮะ Robot Trade เนี่ยนะครับจะเข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่าง2เจ้านี้นะครับระหว่าง value investor กับ trader นะครับก็คือ auto trader นะครับ Auto Trader เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็น robot แบบมี robot เป็นตัวโตแล้วมานั่งกดปุ่มซื้อขายให้เรานะครับมันก็จะเป็นซอฟต์แวร์นี่แหละนะฮะ CapGainer เนี่ยเป็นวิธีการเป็นแบบนั้นหนึ่งก็คือสามารถวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคได้นะครับซึ่งตอนนี้บอทที่ทำกราฟทางเทคนิคเนี่ยยังไม่ได้มีการทำขึ้นมานะครับนะแล้วก็การวิเคราะห์ราคานะครับว่าราคาเนี่ยโอเคควรจะซื้อหรือควรจะขายนะครับอันนี้เนี่ย GridBot ของเราเนี่ยทำอยู่นะครับทำได้นะแล้วก็สั่งงานอัตโนมัติครับซื้อขายมันก็จะซื้อขายให้เราครับเราไม่ต้องเฝ้าหน้าจอแล้วเรานั่งรอดูผลอย่างเดียวเนี่ยครับแล้วก็คำนวณต้นทุนกำไรอันนี้สำคัญนะครับสำหรับคนที่จะแบบอยู่ๆถือเงินมา100,000นะแล้วก็แบบโยนเข้าไปเลย1 2 3 4เอ๊ะตอนนี้เราขาดทุนอยู่เท่าไหร่กำไรอยู่เท่าไหร่อันนี้เราไม่วางแผนก่อนไม่ได้นะครับทีนี้เนี่ยทาง CapGainer นะฮะเนี่ยเราก็จะเวลาก่อนที่จะทำการซื้อขายเนี่ยนะฮะก่อนที่จะสร้าง robot เนี่ยก็จะมีการเรียกว่าเป็นการเช็คก่อนว่าถ้าเราเข้าไปตอนนี้นะมันจะกำไรขาดทุนเท่าไหร่เห็นไหมเนี่ยแบบว่ากดปุ๊บโอเคเห็นไหมฮะ บอกก่อนว่าเวลาเข้า เราจะใช้เงินเท่าไหร่เงินสำรองเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะแจ้งให้ทราบก่อนนะครับแล้วก็วิเคราะห์ให้อัตโนมัติเงินพอไหมอะไรอย่างนี้นะก่อนที่จะใช้งานนะครับแล้วก็ณตอนที่รันไปแล้วนะครับก็บอกด้วยว่าไอ้ที่รันไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างโอ้ average อะไรต่างๆดูให้ครบนะครับดูประวัติด้วยการทำงานคือของพวกนี้ครับจริงๆมนุษย์ก็ทำได้นะ คือแต่คุณต้องนั่งทำไง <laughs> นั่งทำแล้วก็จดนั่งจดแล้วก็ใส่ Excel อะไรต่างๆพวกนี้นั่นคือทั่วๆไปที่เขาทำกันนะ แต่ว่า CapGainer เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งคำนวณต้นทุนกำไรนะครับแล้วก็รายงานผลลัพธ์นะอย่างที่เห็นในแอปนี่แหละครับก็คือเป็นของจริงแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยเป้าหมายของการลงทุนของ Auto Trader ก็คือการทำกำไรระยะสั้นจริงๆระยะยาวก็ทำได้นะแต่การทำกำไรระยะสั้นเนี่ยคุณจะเห็นผลว่าบางทีเนี่ยรันไปแค่ ไม่กี่วันนะครับก็สามารถที่จะมีกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาได้แล้วนะอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการชี้นำให้เล่นหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างของการรันนะครับว่าจะเห็นว่าถ้าหากเราเป็นคนหนึ่งนะครับที่คิดว่าเอ๊ะ เราซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะครับไว้ที่ราคาเท่าไหร่ครับ38นะ แล้วตอนเนี้ยมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้ประมาณ38ถึง40เนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วกำไรมันก็จะไม่ได้เยอะหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ robot ก็จะเห็นว่ามันจะมีการ auto ซื้อนะฮะสีแดงๆคือ auto ขายนะครับ และสีฟ้าคือ auto ซื้อ แล้วก็ขายแล้วก็ซื้อให้เราอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะเก็บกำไร scalping ให้เราแบบทั้งวันน่ะนะครับ ตาม grid ราคาที่เราตั้งไว้นะฮะ และหรือแม้แต่ว่ามันลงไปนะลงไปข้างล่างนะครับ หมายความว่ามันลงไป ต่ำกว่าราคาที่เราซื้อนะครับ และมันก็มีการซื้อขายซื้อขายให้เราก็จะทำให้เราหลุดดอยได้นะ แล้วก็มีกำไรได้แม้ราคาที่เราเข้าเนี่ยจะสูงกว่าราคาปัจจุบัน ทำแบบนี้ได้นี่เขาเรียกว่าช่วยให้หลุดดอยเมื่อถือยาวนะครับ ต้องถือยาวด้วยนะ ถือสั้นๆ มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ก็ทำกำไรระยะสั้นได้ แล้วก็ถือสินทรัพย์ระยะยาวได้นะครับ มีปันผลจากการซื้อสินทรัพย์ด้วยนะ เพราะว่าไอ้ robot เนี่ยมันต้องมีถือสินทรัพย์ในมือ คุณจะได้ผลประโยชน์มากก็คือคุณ run bot ใน หุ้นตัวที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องถือยาวๆอยู่แล้วนะครับนะอาจจะอย่างเช่นเราคุณต้องถือไว้สักล้านหนึ่งนะครับ แล้วมันอีช่วงที่มันแกว่งขึ้นแกว่งลงนะฮะช่วงแกว่งขึ้นแกว่งลงประมาณ 20-30%แรกเนี่ยคุณก็เก็บกำไรเป็น cash flow ไป แต่ไอ้ส่วนที่ถือไว้เยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ได้ปันผลถูกไหมฮะ ฉะนั้นก็เลยเหมาะกับVI ที่ถือไว้ยาวๆอยู่แล้วด้วยนะฮะ แล้วก็คนที่ ถือสั้นๆนะครับ อาจจะมีเงินแค่ประมาณสักแสนสองแสนคุณก็ เข้าไป run bot ทีเดียว แล้วก็ เวลามันสวิง ราคามันสวิง คุณก็มีกระแสเงินสดออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ฉะนั้นมันก็เลยได้ทั้งปันผลจากการซื้อสินทรัพย์ แล้วก็สร้างกระแสเงินสดได้ในตัวนะครับ แล้วก็ทำกำไรแม้ช่วง sideway อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราโฟกัสกันนะครับ เพราะว่า ปกติ sideway เนี่ยมันจะไม่ได้ทำเงินอะไรให้กับนักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์เพราะว่ามันขึ้นไปแล้วมันก็กลับมาที่ราคาเดิมเนาะแต่ถ้าใครดู training นะครับในคลิปวิดีโอ training นี้จะอธิบายละเอียดนะครับ ก็จะไม่อธิบายในคลิปนี้นะครับ อันนี้จะพูดถึง แนวทางและการนำไปใช้เฉยๆนะครับ ว่ามันดียังไงนะฮะแล้วก็ เนี่ยจะเห็นว่าถ้าหากว่าคุณใช้ระบบ GridBot เนี่ยนะครับ มันก็จะทำกำไรได้ทั้งในช่วงที่ราคามันลงนะฮะ มันก็จะซื้อไว้ เวลามันขึ้น มันก็จะขาย เวลามันลงก็จะซื้อ เวลามันขึ้นก็จะขายแบบนี้นะ อันเนี้ย ในคู่มือมีนะครับ ผมจะไม่อธิบายละเอียดนะครับ มันคู่มือจะมี ถ้าคุณสนใจก็ไป ดูคู่มือนะครับ แล้วก็ลองดูวิเคราะห์ดูนะครับ ตัดสินใจเอง อย่างที่เห็นครับ อันนี้ตัวอย่างจริง ๆ เลยนะ จะเห็นว่าไอตอนมันลงนะครับ ก็จะมีการซื้อใช่ไหมฮะ ตอนขึ้นก็จะมีการขาย นี่กราฟจริงแล้วนะ กราฟจริงเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะขึ้นไปตึ้งตึ้งตึ้งก็ขาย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 ไปเรื่อยๆ พอลงมาอีกก็ซื้ออีกแล้วก็ขายอีกนะครับนะแล้วก็ซื้อซื้อพอตอนลงมันก็ต้องซื้อเป็นปกติครับ ไม่ได้กำไรนะครับตอนซื้อแต่ตอนขายก็ทำกำไรไปเป็นเม็ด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 ไปแบบนี้ จะเห็นว่าเหมือนกันเดะเลยนะแล้วก็ sideway เนี่ยจริงๆอะ sideway เนี่ยกำไรดีมากเลยนะครับเหมาะมาก ส่วนถ้า sideway up ก็ไม่เป็นไรฮะ sideway แล้วมันหลุด grid ไปก็ไม่เป็นไรครับก็มีกำไรในเรื่องของการถือทรัพย์สินนะครับ capital gain ใช่ไหมเวลาราคามันสูงไปแล้วก็โอเคได้กำไร ส่วนถ้ามันหลุด grid ลงมาเนี่ยอันเนี้ยก็ติดดอยได้นะครับ ถ้าหลุด grid นะ แต่ถ้ายังอยู่ใน grid อยู่เนี่ยนะครับ มันก็ยังสามารถ prevent loss ให้เราได้นะครับเขาเรียกว่านี่ prevent loss นะครับนะป้องกันการขาดทุนนะครับ คือถ้าค่อยๆ ลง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 อย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดอยมันก็จะดึงลงมาให้ได้นะครับสำหรับ CapGainer นะครับสำหรับ GridBot เขาเรียกว่า GridBot นะแล้วก็ในช่วงแรกคุณอาจจะเจอดอดาวได้นะครับ ว่าคุณเปิดมาปุ๊บแล้วราคามันลง หมายความว่ามันก็ลงไปขุดไปเก็บของนะฮะไปเก็บของให้คุณเนี่ยอย่างเช่น สมมุติว่าคุณเข้าตอนนี้เห็นไหมเข้าที่ 38.25 เนี่ยนะ ตอนที่คุณเข้าไป 38.25 มันก็ลงมา มันก็จะมีการซื้อซื้อซื้อใช่ไหมครับ จังหวะนี้จะเป็นสีแดงๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะก็จะเห็นว่าบอทเนี่ยมันก็จะมีทั้งสีแดงๆ ทั้งสีเขียวๆนะครับ ช่วงมันอาจจะเพิ่งจะเริ่มทำงานนะครับ หรือว่ามันกราฟมันไม่ได้แกว่งมากนะครับ ถ้าคุณไปเล่นกราฟที่มันไม่ค่อยแกว่งมากก็จะมีปัญหานะ หมายความว่ากราฟมันอยู่นิ่งๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยทำเงินเท่านั้นเองนะครับ หลายตัวที่ โอเคครับ ในตอนนี้ใกล้จะเลยไอ้นี่ละ <laughs> ใกล้จะเลยจุดที่มันเลย grid ละราคามันขึ้นมาสูงนะครับ บางตัวก็ sideway มากๆครับ sideway มากๆ หมายความว่าคือเขาก็ไม่ได้มีการ แกว่งตัวอะไรมากก็จะมีกำไรน้อยนะครับ เป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณเลือกหุ้นถูกนะฮะเลือกหุ้นถูกคุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้ใน ระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว ทั้งสร้างกระแสเงินสด แล้วก็ถือยาวก็มีปันผลด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ การเทรดหุ้นด้วย robot CapGainer นะฮะทำกำไรในตลาดหุ้นไทยนะครับ โดยที่ความเสี่ยงต่ำแต่ก็ไม่ต้องเสียเวลาเฝ้ากราฟเฝ้าจอ แล้วก็ไม่ต้องใช้ความรู้ในการที่จะวิเคราะห์กราฟอะไรมากมายนะครับ คุณก็สามารถทำงานได้ละ ติดตามช่องนี้ไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใครฟังมาถึงตรงนี้จะได้โค้ดส่วนลดด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยอยากสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็เปิดใช้งาน robot นะฮะผมมีโค้ดให้นะครับสำหรับคนที่สนใจเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะกดซื้อแพ็กเกจรายปี หรือว่าเติมเงินเครดิตบอทนะครับ อย่าง 499 เนี่ย เขาก็จะมีบวกฟรีเครดิตโบนัสให้ 1,000 ด้วยใช่ไหมครับ นอกจากนั้นแล้วคุณยังสามารถลดครึ่งราคาได้โดยการพิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับนี่ดูดีเลยนะ พิมพ์คำว่า YT promo นะเป็นโค้ดส่วนลด ครึ่งราคานะครับพอกดยืนยันปั๊บเนี่ย คุณก็จะได้เห็นไหมครับ ราคาเปลี่ยนไปแบบนี้ แล้วก็ เอา QR code ไปชำระเงิน ก็จะได้แพ็กเกจสมาชิกตามที่คุณเลือกเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้ 1 ปีหรือ 6 เดือนก็แล้วแต่จะได้ครึ่งราคา แล้วก็ถ้าเป็น 1 ปีเนี่ยจะได้ฟรีเครดิต 1,000 บาทด้วยโหคุ้มนะ <laughs> คุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ ใช้งานกันไปยาวๆนะฮะตอนนี้เนี่ยโค้ดตัวเนี้ย จะเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ 1 เดือนแรกนะฮะ ของการเริ่มต้น CapGainer เท่านั้นนะครับ ก็คือภายในเดือนกรกฎาคมนะคุณก็ใช้ได้กับทุกแพ็กเกจหรือถ้าเกิดคุณอยากเติมเครดิตก็กดเติมเครดิต แล้วก็ใส่ QR code ส่วนลดเข้าไปนะครับ ก็จะลดราคาให้คุณได้อ่ะแล้วถ้าใครมีคำถามใดๆนะครับ ก็ทักแชทเข้ามานะฮะเนี่ยนะฮะกดตรงนี้ กดตรงรูปหูฟังเนี่ยจะเป็นการทักแชทเข้าไปที่ Line แอดนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย ให้คำปรึกษานะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะก่อนที่คุณจะไปเนี่ยคุณก็ต้อง add พอร์ตอะไรอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยคุณต้องมีพอร์ตแบบนี้นะคุณต้องเพิ่มพอร์ตเข้าไปก่อน ต้องยืนยันตัวตน โดย SMS นะฮะไปดูคู่มือการใช้งานนะจะมีบอกนะครับ แล้วก็พอร์ตที่มีนะครับ ถ้าไม่มีคุณต้อง add เข้าไปนะ อย่าลืมนะครับ แล้วถ้าไม่มีรายชื่อโบรกเกอร์ในนี้ก็แจ้งได้นะครับว่าเอ้ย มันอาจจะไม่อัปเดตนะครับก็แจ้งมาได้เดี๋ยวทางแอดมินจะเพิ่มรายชื่อโบรกเกอร์ให้นะครับ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้นะครับ แล้วถ้าใครเป็นมือใหม่นะ คนใหม่อยากที่จะรู้เรื่องราวโดยละเอียดก็กดไปที่ คู่มือการใช้งานนะครับ มีละเอียดมาก มีทั้งทฤษฎีอะไรต่างๆ แล้วก็วิธีการใช้งาน ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ